สวัสดีครับ หลังจากที่ลองใช้เจ้าตัว e-reader ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Boox ขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะ เป็นรุ่น Leaf 2 นะครับ Leaf 2 เป็นรุ่นเก่านะ ก็เป็นของปี 2022 นะครับผม รุ่นใหม่จะเป็นสีขาวเนอะแต่ว่าเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ก็เขาลดราคานะเหลือประมาณ 7,000 กว่าบาทนะลุงแมวก็เลยรู้สึกสนใจนะครับ ก็เลยถอยมา ก็วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะอ่ะดับไปละเปิดก่อนนี่เปิดกลับมาก่อนนะ อันแรกก่อนนะ เอาเรื่องภาพรวมก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นนะว่า e-reader มันคืออะไรนะครับ แล้วก็การใช้งาน e-reader ในปี 2023 เนี่ย มันแตกต่างจาก e-reader สมัยก่อนยังไง ที่ลุงแมวก็เล่น e-reader สมัย 10 กว่าปีที่แล้วนะโอ้นานมากนะครับ สมัยนั้นยังเป็น Kindle นะ แล้วก็บ้านเรายังไม่มีพวกนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถึงพร้อมแล้วนะ ตัวนี้มันคืออุปกรณ์นะครับ อ่านตัวหนังสือการ์ตูนก็ได้นะครับ อ่านนิยายก็ได้ อ่านตัว textbooks ก็ได้นะครับผม โดยที่ จริงๆแท็บเล็ตก็อ่านได้นะ โทรศัพท์มือถือของเราทุกวันเนี่ยก็อ่านได้นะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวหน้าจอพวกนี้เป็น e-ink นะ มันถนอมสายตานะครับ อ่านแล้วก็รู้สึกสบายตากว่านะครับผม อย่างเช่นลุงแมวได้มาเมื่อวานใช่ไหมแล้วลุงแมวก็ซื้อเนี่ยนะ เรื่องนี้มานะครับ ปรากฏว่า อ่านไปทั้งคืนเลยนะ แล้วก็จบแล้วนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็สามารถจบได้ ซึ่งลุงแมวปกติเป็นคนอ่านนิยายบ้างนะ ไม่ได้อ่านนิยายเยอะนะครับ อ่านนิยายช่วงหลังนี่เองนะ พวก light novel เนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้อ่านจบกันง่ายๆนะ ถ้าถือเป็นเล่มๆนี่ก็อ่านนานอยู่นะครับ อาจจะบางทีเป็นเดือน <laughs> หรือว่าหลายอาทิตย์นะ แต่อันเนี้ยมันง่ายมากเนาะ เพราะว่ามันแก้pain point ของลุงแมวตรงที่อันแรกเลยนะ นี่มันสามารถที่จะดึงลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันสามารถที่จะเปิดปิดไฟได้ เห็นไหมนั่นหมายความว่าไงเนอะนั่นหมายความว่าลุงแมวเนี่ยสามารถที่จะอ่านมันตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าอ่านในที่มืดตรงไหนก็ได้นะ ซึ่งถ้าเป็นหนังสือปกติธรรมดาเราอ่านไม่ได้นะครับ มันก็ต้องการโคมไฟนะ หรือว่าต้องการแบบที่หนีบนะ ที่หนีบตัว กับหนังสือนะ เพื่ออ่านหนังสือนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงนั้นเนาะ แล้วก็หน้าจอเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้ด้วยนะ มันจะมีสีของแสงเนี่ยสองโทนนะครับ มีทั้งเป็นแบบ นี่สีออก แบบนี้ก็ได้นะ สีออกขาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีออกตัว ส้มๆแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะ จะปรับยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยก็เยอะมากนะครับ แล้วก็แน่นอน e-reader ที่ลุงแมวใช้อยู่ตัวนี้เนี่ยก็ต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะ หลายๆคนเนี่ยเห็นไหมพอเปิดนี้จะรู้สึกว่ากลัวการกระพริบใช่ไหมจริงๆอ่ะมันตั้งได้นะครับ มันแตกต่างกับสมัยก่อนนะ คือสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยอยากใช้ e-reader หนึ่งคือมันกระพริบเยอะใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันตั้งได้นะ มันตั้งได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเวลาเราซูมเนี่ยเหมือนใช้แท็บเล็ตเลยนะครับ แต่ว่าความคมชัดความอะไรมันก็จะน้อยลงนะ คือความเป็น ghost ghost ก็คือว่ามันจะเหมือนมีภาพของหน้าเก่าๆซ้อนอยู่เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ แต่สำหรับลุงแมวเองนะครับ ถ้าดูแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ซูมได้เลยเห็นไหมซูมได้ก็ ประมาณนึงเลยนะเนี่ยเหมือนเราใช้แท็บเล็ตอยู่ประมาณนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอามาดูรูปนะ อ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ต้องใช้การซูมเป็นหลักอะแล้วกลัวเรื่อง การกระพริบการ ghost ต่างๆเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับ แต่ว่าถ้าใครแบบอ่าน text นะ แล้วก็อยากให้มันคมชัดมากๆ มันก็มีปรับนะเช่น Regal เงี้ย มันก็จะ ชัดขึ้นมากๆเนาะแต่มันก็เห็นไหมไม่รู้ว่าจะสังเกตไหมนะ แต่ว่ามันก็เดี๋ยวลุงแมวซูมก่อนเห็นไหมอย่างเงี้ย มันก็จะคมขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันก็จะใช้เวลาในการ refresh ประมาณหนึ่งซึ่งอันเนี้ยก็ปรับได้นะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะแล้วแต่คนว่าจะปรับอะไรนะ อย่างเช่นลุงแมวเอง อย่างเช่นพวกนี้มันเป็น e-book ใช่ไหมเราก็อ่านเราก็ปรับเป็นปกตินะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น text นะไม่ใช่รูปนะครับ เนี่ยกดมันก็ รวดเร็วอยู่แล้วนะแบบเนี้ยมันก็อย่างเงี้ยมันถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าในความหมายลุงแมวเนี่ยก็คือว่าสามารถปรับได้นะ ปรับยังไงก็ได้นะครับ ความเรียกว่า refresh แล้วกันเนาะการ refresh หน้าจอเนี่ยมีหลายโหมดให้เลือกนะครับ ตอนแรกเนี่ยลุงแมวเข้าใจว่ามันเป็นคล้ายๆกับตัว Android Tablet นะ คือซื้อมาปุ๊บเนี่ยเหมือนใช้ได้เลยนะครับ เหมือนโทรศัพท์มือถือหรือว่า มันคือ Android Tablet ที่มีหน้าจอเป็น e-ink แต่จริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะ คือถ้าใครไม่มีแท็บเล็ตและคิดว่าตัวนี้จะมาแทนที่แท็บเล็ตมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ คือมันต่อเชื่อมกับ Play Store ได้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตัวนี้มันต่อเชื่อมกับ Play Store ได้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมคงสังเกตเห็นแล้วแหละ อันแรกก็คือว่ามันไม่ได้สเปคแรงมากนะครับ มันไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเหมือนโทรศัพท์มือถือนะ แล้วก็จริงๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ตัว Play Store พวกนี้ได้เนี่ย มันต้องมีเหมือนกับการ setting นิดนึงนะ ซึ่งไม่ได้ยากนะครับ ซึ่ง ของตัวยี่ห้อเนี่ย Boox เนี่ยนะ High Tech เนี่ยเขาก็มีวิดีโอสอนก็มีนะครับ แล้วก็มีตัว เหมือนกับกระดาษมาให้นะ ตอนเราแกะกล่องซื้อเขาก็บอกวิธีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ทำยังไงให้เราเข้ามาที่หน้าตัว Play Store ได้ ซึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับ แต่ว่าในความหมายของลุงแมวเนี่ยคือว่ามันไม่ได้เป็น Android OS แบบเปิดมาปุ๊บก็เป็น Android เลยนะ มัน ต้องมีการลงทะเบียนอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากแหละ แต่ก็ไม่ได้เป็น Android Tablet นะอ่ะแล้วก็เรื่องที่2เนาะคือเช่นเดียวกันนะเนี่ย ถ้าใครคิดจะเอามาใช้เป็นแบบแทนที่ตัว Android Tablet อันนี้ก็คงไม่ใช่เนาะมันคือ ebook reader นะครับ เอาไว้อ่านการ์ตูนเอาไว้อ่านหนังสือเป็นหลักเนาะ ประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ smooth หรอกนะ ถ้าใครคิดว่าโอ้แบบนี้ดีจังอยากได้แท็บเล็ตมาอันนึงเอามาเล่นแล้วก็ซื้อเป็น e-ink ดีไหมมันไม่เหมือนกันนะครับ ความแรงอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะแม้แต่แบบการซูมนะการ touch screen ใดๆเนี่ยก็ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะครับ อย่าเอามาแทนกันนะ มันแทนกันไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณแทนกันนะคุณจะรู้สึก suffer ประมาณหนึ่งเลยว่ามันไม่แรงพอมันไม่สะใจพอเนาะต่อไปก็คือแล้วทำไมถึงต้องซื้อเนาะมันเด็ดยังไงนะครับ ก็ คงจะเห็นไปแล้วนะว่าจากประสบการณ์ของการอ่านเนี่ยนะคือโอ้ลุงแมวสามารถอ่านแบบสบายเลยนะ อ่านในตัว MEB เนี่ยนะซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยนะครับ ก็สามารถหรือการ์ตูนเรื่องนี้หรือว่าหนังสือนี้มันสั้นก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าอ่านจบได้ในคืนเดียวอะ่ะแล้วก็แบบอ่านเพลินอ่านสนุกเลยเนาะแล้วก็หลังจากเราเข้าไปใน Play Store ได้เนาะดาวน์โหลดตัว MEB มาได้เนี่ยก็ไปโหลดตัว sample มาอ่านรัวๆนะครับผมเนี่ยก็มันให้ประสบการณ์ที่ลุงแมวว่ามันโอเคมากนะแล้วก็มันก็ปรับได้เนาะอยากได้หน้าจอตัวหนังสือเล็กขนาดไหนอันนี้ก็แล้วแต่ความแก่ <laughs> แล้วแต่สายตาเนาะแต่ว่าลุงแมวเนี่ยใช้ large นะครับก็รู้สึกว่าหรือว่า extra large เนี่ยนะซึ่งตัวนี้มันจะเริ่มสัมพันธ์กับตัว sizing นะถ้าเกิดสมมติอ่านตัวนี้นะครับตัว text เป็นหลักอ่านนิยายนะแล้วก็อาจจะมีรูปแซมบ้างเช่นพวก light novel แต่ว่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะของลุงแมวตอนนี้ใช้อยู่ 7 นิ้วนะครับเขาโฆษณาว่า 7 นิ้วนะลุงแมวไม่แน่ใจว่ามัน 7 นิ้วเป๊ะหรือเปล่านะแต่ว่าประมาณนั้นเนี่ยก็โอเคนะถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าลุงแมวก็มีซื้อการ์ตูนไว้เนอะซื้อการ์ตูนไว้เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนั้นนะเอาไว้อ่านบนแท็บเล็ตนะเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยอย่างเช่นการ์ตูนต่างๆเนาะเอาเป็นเลยดีเอาเป็น Touch แล้วกันนะเนี่ยนะของอาราจิอ่ะถ้าอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่ได้โหลดมานะครับ นี่นะก็ต้องโหลดมาก่อนนะแต่ว่าการทำงานเนี่ยเหมือนทำงานบนแท็บเล็ตเลยมันต้องกดเนี่ยนะครับต้องกดเปิดต้องกดโหลดก็โหลดอันเนี้ยเหมือนเราเห็นไหม เหมือนเรา ซื้อหนังสือปกติเลยนะครับเนี่ยเหมือนใช้อยู่บนแท็บเล็ตปกติเลยนะนี่ ประมาณนี้เนาะ โอ้ เนี่ยแต่ถ้าเราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดอะมันก็ต้องรอมันก็ต้องมีโหลดอะไรนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าอันนี้ลุงแมวปรับแบบธรรมดาไว้นะแต่ถ้าเกิดลุงแมวอยากจะปรับให้มันเป็น เร็วๆนะครับเน้นความเร็วที่จะซูมหรือว่าดูรูปแบบให้มันแบบ smooth ได้อย่างเงี้ยก็ปรับเนี่ยนะแต่จะเห็นว่ามันมี ghost นิดนึงนะเห็นไหมมันจะมีแบบดำมันจะไม่ดำสนิทเนาะมันจะมี เหมือนกับเป็นภาพเก่านะของหน้าอันนี้เห็นชัดเลยนะครับของหน้าก่อนหน้านี้ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าซีเรียสไหมนะแต่ข้อดีของมันคือมันสามารถซูมได้เนาะอ้าวเห็นไหม ซูมไม่ได้ละ กลับมาสิอ่ะ เนี่ยนะ อันนี้เลยก็เลยมาเป็นประเด็นเนาะ ว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะซื้อจอเล็กนะแล้วก็บอกไม่เป็นไรฉันสามารถเอามาอ่านการ์ตูนได้เนาะโดยที่แบบเดี๋ยวฉันใช้วิธีซูมเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประเด็นพวกนี้ด้วยนะครับมันไม่ได้แย่ขนาดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะในความเป็นจริงเราไม่ได้ซูมดูแบบดูรูปแบบนี้เนาะแล้วก็ซูมประมาณนึงให้มันพออ่านได้เนี่ยนะหรือว่าถ้ามันช้าขนาดนี้เราอาจจะไปที่แบบว่า X ไปเลยนะซูมไปก่อนแต่ว่าคุณภาพของรูปมันก็จะต่ำอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับคือ อันนี้มันก็อ่านได้ประมาณนึงนะแต่มันอาจจะไม่ได้ชัดมากเราอาจจะซูมเข้ามาสัก ประมาณนี้นะให้แบบว่าพออ่านได้อย่างเงี้ยนะครับก็อ่านได้ทุกช่องนะเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็อาจจะตั้งไว้สักประมาณความเร็วนะคือเน้นความเร็วเนาะเนี่ยแล้วก็เลื่อนไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดโกสไม่มีการกระพริบเท่าไหร่นะครับแล้วก็กดตัว ด้านข้างเนี่ยนะถ้าท่านผู้ชมดูจริงๆด้านข้างมันมีนี่จะมีปุ่มกดด้วยนะครับ2อันแบบนี้นะซึ่งอันนี้น่าสนใจนะไอตัวปุ่มกดเนี่ยมันสามารถ กลับยังไงก็ได้นะดึงลงมาอย่างนี้นะเนี่ยลุงแมวสามารถหมุนเนาะแล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะกลับหน้าจอนะครับเนี่ยเป็นอีกด้านหนึ่งเพราะว่าบางทีลุงแมวก็อ่านแบบกดด้านซ้ายเห็นไหมถือมือด้านนี้เนาะแบบนี้เนาะ เอามาสิ เดี๋ยวนะซูมเอาก่อนนี่ บางทีลุงแมวก็กดอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับบางทีลุงแมวก็ไปกดแบบนี้นะเนี่ยนะเราก็สามารถตั้งได้นะครับอันนี้เชียร์นะว่าถ้าใครคิดจะซื้อตัวนี้อยากให้เล็งรุ่นที่ถ้าเน้นความสะดวกนะก็คืออยากให้เล็งรุ่นที่มันมีปุ่มนิดนึงนะคือท่านพึ่งพาตัว touch screen อย่างเดียวเนี่ยลุงแมวคิดว่าตัว processor มันยังไม่ได้แรงมากพออันนี้คือรุ่นที่ลุงแมวใช้นะหรือว่ารุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับต่อให้เป็นยี่ห้ออื่นนะมันก็อาจจะไม่ได้แรงมากพอนะอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นนิดนึงนะถ้าเกิดใช้เป็น touch screen ล้วนๆเนี่ยอาจจะเสียอารมณ์ได้นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะถ้าเกิดใครเอามาอ่านการ์ตูนน่ะของลุงแมว7นิ้วใช่ไหมลุงแมวยังเชียร์เห็นหลายท่านเชียร์กันเนาะว่า 7.8 เนาะอาจจะได้ครับหรือว่าอาจจะไปที่10นิ้วเลยก็ได้นะน่าจะโอเคนะส่วนคอนเทนต์สีเนี่ยจริงๆลุงแมวก็คิดอยู่เหมือนกันนะโอ้โหแต่ว่าราคามันพุ่งขึ้นไปแบบ 16,000 เนาะ 20,000 กว่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็น้ำหนักอ่ะมันก็พอสมควรก็เลยชั่งใจอยู่อ้อมีอีกเรื่องนะคือตัวเนี้ยมัน7นิ้วใช่ไหมแต่ว่าน้ำหนักมันอ่ะ ไม่ได้หนักมากนะครับคือมันเล็กนะมันไม่ได้ใหญ่เลยนะคือถ้าเราเปรียบเทียบอย่างเช่นตัวเนี้ยของลุงแมวนะครับอันนี้โทรศัพท์มือถือ Galaxy C4 3 ของลุงแมวเนาะใหญ่กว่าอีกนะเนี่ย เห็นปะ โทรศัพท์มือถือลุงแมวใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะหน้าจอประมาณ7หรือ8นิ้วอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะ8นิ้วนะครับ Galaxy C4 เนาะอันนี้ไม่ได้ใหญ่เลยนะแต่ข้อดีก็คือว่ามันทำให้เราสามารถถือ มือเดียวได้นะ มันไม่ได้เบานะ มันไม่ได้เบาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราถือมือเดียวนะ ก็ไม่ถึงขนาดว่าเบาเบามากๆเนี่ยนะ ก็รู้สึกถึงน้ำหนักประมาณหนึ่ง แต่ก็ดีมากพอนะครับ ที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าอ่านไปได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะ ที่มันมหัศจรรย์สำหรับลุงแมวเลยนะ คือมันทำให้ลุงแมวเนี่ย รู้สึกเลยว่าลุงแมวจะสามารถกลับมาอ่านหนังสือได้อีกเยอะมากนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้สักเป็น 10 ปีแล้วแหละที่หลังๆลุงแมวไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเนี่ยเพราะว่ามันวุ่นวายเนาะสมัยก่อนไม่มีภาษาไทยเนาะตอนนี้มันมาแล้วนะครับ แล้วก็แค่เอามาอ่าน light novel แบบนี้ฟินละแค่นี้ก็ฟินละ เพราะฉะนั้นเชียร์อย่างนี้ว่าถ้าใครอยากจะลองเข้าสู่โลกของตัว ebook reader นะแล้วก็อยากจะลองซื้อหนังสืออะไรมาอ่านในเมปเนี่ยได้แล้วนะครับ สบายมากนะผูกบัตรเครดิตก็ได้โอนตรงก็ได้นะคือเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้ทั้ง PDF เนอะแล้วก็ได้ทั้ง EPUB ตรงนี้คือ EPUB เนาะ ลุงแมวว่าลองจากไซส์แบบนี้ก่อนแบบลุงแมวก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าฟินมากอินมากเนี่ยเดี๋ยวค่อยทำเรื่องขอนะเดี๋ยวลุงแมวก็ลองดูก่อนว่าถ้า ซื้อไซส์นี้แล้วมันโอเคไหมนะ ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มอยากอ่านการ์ตูนนะหรือว่าเริ่มอยากแบบสะใจมากขึ้นเดี๋ยวจะลองดูไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเป็น 10 นิ้วหรืออาจจะเป็นแบบจอสีไปเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คำนึงเรื่องน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งนะกลัวมันหนักนะครับ เพราะว่าหนักก็ไม่อยากอ่านเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นแบบพื้นฐานสัมผัสแรกก่อนนะครับ ใครใช้อยู่เป็นประจำแล้วเป็นยังไงก็แนะนำกันมาได้นะ มีเทคนิคอะไรใดๆนะ อันนี้ลุงแมวขอลาไปนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านนะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้ว สวัสดีครับผม